ออกแล้วครับน้ำยา นี่ออกมาแล้วล้อตัวนี้นะครับนี่ โดนเศษเหล็กนะครับทิ่มเข้าไปนะฮะ ว่าแล้วมันอยู่ได้นานนะ ดีนะไม่ตกออกมา
Would you rather tear out your brakes than walk out into the middle of the nearest three-four-way
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มาจากช่องพี่นัทจ๋านะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการ ถอดล้อหลังสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้ก็ล้อหลังสกูตเตอร์คือว่ายางแบนนะครับยางแบน ก็เลยเดี๋ยวจะมาถอดล้อให้ดูว่าจะถอดยังไงครับแต่ผมก็ไม่เคยถอดนะครับว่าถอดยังไงนี่ มาดูเลยนะครับ นี่ อันนี้ ล้อหลังนะครับล้อหลังสกูตเตอร์นะครับ ตรงเดียวกับของเสี่ยวมี่นะครับตัวนี้ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ไอ้ตัวนี้อย่าไปดูครับตัวนี้พังอยู่ฮะ ผมเลยมาจอดไว้ซ้อนกันอยู่ ขี้เกียจย้ายครับ ยางหลังแบนนะครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการถอด ล้อหลังเพื่อจะมาเช็คดูว่ายางมันเสียเยอะหรือเปล่า ไม่เยอะก็ต้องสั่งซื้อนะครับ โอเค ก็เรามาเริ่มเลยกันนะครับ อันดับแรกเลยแกะตัวนี้ออกก่อน แป๊บนึงนะครับมันต้องใช้ ไขควงปากแบนที่เป็นไขควงวัดไฟนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ใต้วิดีโอด้วยนะครับ เพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ช่องพี่นัทจ๋านะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น น็อตหัวแฉกนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ เนี่ยเป็นหน้าตาอย่างนี้ฮะแล้วก็ ขันนะ
ขาดกลางนะ
ส่วนเข็มนาฬิกานะครับ
R W W
เนี่ยเป็นน็อตหัวแฉกนะครับ
W
ฝั่งนี้จะมีทั้งหมด2ตัวนะครับ
W
ยางหลังนี้เป็นยางเติมลมนะครับ นะฮะ ถอดออกมาแล้วครับฝา เสร็จแล้วเราก็ไปถอด <coughs> ฝั่งนู้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับถอดเหมือนเดิมเลย ถอดหมดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการถอดล้อ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ น่าจะเป็นหกเหลี่ยม5 มิลเดี๋ยวลองดูก่อน ใหญ่ไปครับดูแล้วคงใหญ่ไป4 มิล โอเคครับ4 มิลเป๊ะเลยฮะ ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ออกแล้วครับ แล้วเราก็มาขันฝั่งนี้นะครับเหมือนกัน เบอร์เดียวกันครับ บนเข็มนาฬิกา เหมือนกันนะครับสองฝั่ง ถอดล้อออกมาครับ ถอดสไลด์ออกมาทางนี้ครับ <laughs> จะใช้แรงหน่อยฮะ ออกมาแล้ว <laughs> นี่ฮะ ออกมาแล้วนะครับล้อสกูตเตอร์เรา นะฮะ ยางแบนนะครับ ขี่แล้วมันตายตอนแรกก็ไม่รู้ นี่ครับยางที่ผมได้ทำการถอดออกมานะครับ8 1/2ครับ8น่าจะเป็น8 นิ้วครึ่งไม่รู้ใช่เปล่าไม่รู้ครับ คูณ2ครับ2นี่น่าจะเป็น ขอบหรือยังไงเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการถอดออกดีกว่าถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เวลาเราถอดเราเอาผ้ามาลองก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาฝั่งจานลง กันจานเป็นรอยนะครับ โอเคผมก็ได้ทำการเตรียม เหล็กงัดยางมา2 อันฮะเดี๋ยวจะลองถอดดูก่อน ยางมันแบนนะครับ งัดเลยครับงัดเลย ดูแล้วงัดไม่ยากครับ ออกละ งัดง่ายมากเลย เพราะว่ายางเส้นมันเล็กครับ ใช้เหล็กงัดยางนะครับมันจะง่ายหน่อย โอเค ผมต้องไปเอาครีมก่อน อุปกรณ์อีกต่อไปก็ครีมนะครับขันตัวนี้ออก ที่ล็อกยางโอ้โหแน่นเหมือนกันวะ โอ้ไม่แน่นเท่าไหร่ ออกแล้วนะครับ ครีม เพื่อที่จะถอดยางในมาเช็คดูนะครับ ถอดทั้งยางเลยก็ได้ครับมาเช็คดูนะครับถอดแล้วง่ายมากครับ เหมือนยางมันเปื่อยเลยครับเป็นขุย นะครับถอดออกมาแล้วครับยางใน เป็นยาง เป็นภาษาจีนด้วยครับนี่ ภาษาจีน เคาะก่อนนะ เอาขี้ขุยออกก่อน ดูว่า โดนของดีหรือเปล่า โดนตะปูโดนอะไรหรือเปล่า รูปครับรูปดูด้านใน เช็คดูก่อนครับ มันเป็นสาเหตุจากเปื่อยหรือโดนตะปูตำก็ยังไม่รู้ แต่ยางนอกก็เริ่มหมดแล้วนะครับนี่ไงเจอแล้วครับสาเหตุ อยู่นี่เองนี่ฮะ นี่ฮะเป็นเศษเหล็กนะครับ โผล่เข้าทางใน นี่เจอแล้ว ของดี เนี่ยฮะอยู่เนี่ยฮะเนี่ย นิดเดียวเอง เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะเล็กๆเนี่ยฮะนี่เนี่ยฮะตรงนี้เลยนี่ โดนตำเข้าไป เอาออกก่อนครับ นี่ไงออกมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ โดนเศษเหล็กนะครับทิ่มเข้าไปเนี่ยฮะ ว่าแล้วมันวิ่งสายๆฮะ ดีนะไม่บดกลับมา โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับหาสาเหตุเจอ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ตอนแรกก็กะจะปะเองนะครับก็เลยไม่ปะดีกว่าไปส่งเขาปะยางเดี๋ยวผมจะทำการ เติมลม ฝั่งถ้าเกิดเราวางเนี่ยครับวางจานเบรกนะครับ เราก็ต้องหาผ้ามารองหน่อยนะครับกันจานเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเติมลมเข้าไป นะฮะ เอาแค่แข็งกำลังดีนะครับพี่น้อง โอเค แข็งแล้วนะครับอันนี้ผมจะทำการประกอบเข้าไปในนี้นะครับผมจะทำการใส่ล้อเข้าไป เนี่ยฮะ ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะมันจะเป็นร่อง เป็นร่องอ่ะ เป็นร่องแล้วไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้ผมมันก็จะเป็นร่องเหมือนกันครับเนี่ยก็สไลด์เข้าไปเลยนะครับให้มันตรงร่อง จับหมุนให้ตรงพอดีครับ ตอนนี้ติดผ้าเบรกอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเนี่ยฮะ ตรงนี้จานนะครับมันจะติดผ้าเบรก ตอนถอดจะถอดออกมาได้ง่าย เดี๋ยวผมจะทำการ ขยับผ้าเบรกเข้าไปหน่อย ขยับแล้วก็มาตั้งไล่ใหม่นะครับ ไม่ยากครับ นะฮะ น็อต2ตัวตรงนี้1ตัว ลองขัน1ตัวก่อน มันจะมีอีกตัวอยู่ฝั่งนี้นะครับ หกเหลี่ยมเบอร์5หกเหลี่ยมเบอร์5ต้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ขยับ2ตัว ขยับเข้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ดันล้อเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ ดันเข้าไป มันจะตรงรูในพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่น็อตเข้าไปดูก่อน ว่าใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้นะครับ ดันเข้าไปสุดเลยมันจะชนพอดีครับตรงรูเป๊ะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ พอดีเหมือนกัน ดันเข้าไปแล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์4ขันเข้าไปเลย เพราะว่าตอนใส่มันจะติดผ้าเบรก เราก็ต้องทำการคลายน็อตผ้าเบรกก่อน โอเคคลายผ้าเบรกเสร็จ พอเวลาเรานั่นเราก็มาปรับไล่ระยะใหม่นะครับ ไม่ให้ผ้าเบรกมันสีกับจานเบรกนะครับ ใกล้ระยะผ้าเบรก แล้วก็เราก็ทำการขันน็อตเข้าไป โดยไม่ให้ เบรกสี กระจานเบรกให้น้อยที่สุดนะครับ พอเวลาเราปรับตั้งเราก็เล็งหน่อย ให้จานถูกับ ผ้าเบรกให้น้อยที่สุด พอได้ระยะแล้วเราก็อัดให้แน่นเลยนะครับ อัดให้แน่นเลยนะครับ สองตัวนะครับน็อต ตัวครับ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็ ทำการเทสดูครับว่าเบรกอยู่ไหม สุดยอดเบรกอยู่ ต้องเทสด้วยนะครับว่าอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับโอเค ก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ประกอบฝาครอบสองฝั่งนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ยางที่เราไปปะเดี๋ยวผมจะทำการเทสดูว่ามันจะวิ่งดีเหมือนเดิมไหม ก็ราคาแค่นี้พอครับไม่ต้องไปซื้อหมื่นกว่าใช้เหมือนกันเยอะเลย เหมือนกันเลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการเทสดูว่า มันจะวิ่งดีเหมือนเดิมหรือเปล่าอันดับแรกเลยก็กดปุ่มตรงนี้ ติดได้นะครับ แบตเหลือ2ก้อน ก่อนเราจะไปครับเราต้องออกตัวให้มันก่อนนะครับ ต่อไปนี่ได้แล้วครับง่ายมากเลยนะ นี่ โอ้ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับใช้ได้ปกตินะครับ นี่ โอเค ทดสอบในซอยนะครับ โอเคครับ ความ smooth ด้านหลังใช้งานได้ดีนะครับ วิ่งได้ดี โอเค ผ่านนะครับ ผ่าน โอเค พอแล้วครับเท ไม่แพงนะครับ ก็ถอดไปปะครับ ไม่ต้องไปปะเองครับ ค่าปะก็10 บาทนะครับ 10 บาทนะฮะ โอเค อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ค่าปะ10 บาท ก็ไม่ต้องไปปะเองให้เสียเวลาไหนเราจะซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรนะครับ โอเค ก็ช่องพี่นัทจ๋าครับเนี่ยฮะ ก็ขอ ก็ตัวนี้ก็เป็นยางมันแบนนะครับ ยางมันแบน ก็ ง่ายๆครับ เราก็ถอดล้อถอดอะไรไป แล้วก็ไปปะ ที่ร้านปะยางรถจักรยานมอไซค์ก็ได้ฮะ ให้เขาปะให้หน่อย ก็ไม่แพงครับ แต่ที่พอดีผมปะแถวบ้าน ผมถอดยางถอดอะไร ให้เขาถอด ให้เขาปะยางเฉยๆนะครับ คือว่าเขาจะไม่ต้องเสียค่าแรง เราก็จะลด เขาเรียกว่าลดเวลาครับ ลดเวลา ช่างเขาจะได้ไม่คิดแพงครับ ก็คิดแค่10 บาทนะครับครับปะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนะครับ กด ถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำคลิปนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ